มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาดูบ้านใหม่ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาใน Brookhaven นะท่านผู้ชมนี่บ้านก็จะหน้าตาแบบนี้เป็นหน้าตาแบบมินิมอลนะท่านผู้ชมมีสองชั้นเว้ย เป็นสไตล์แบบเรียบๆนะเออ โอเคก่อนจะไปดูว่ามันมีความลับอะไรบ้างหรือตู้เซฟอยู่ไหนก็ขอวันละหนึ่งไลค์ได้ไหมพวกแก มาเดี๋ยวเราจะมา spawn กันเลยท่านผู้ชมนี่บ้านจะหน้าตาแบบนี้นะหลังนี้นะนี่ สไตล์แบบ ชิวๆเดี๋ยวเราก็รอบ้านสักครู่นะท่านผู้ชม ผมรู้สึกตื่นเต้นจังเลยบ้านกว่าจะอัปเดตมาก็รอนานนะท่านผู้ชมมันจะเป็นแบบสีขาวนะ เออสีขาวตัดกับดำนิดหน่อยเสาไม้สีน้ำตาล อืม แล้วก็ด้านหน้าจะมีตู้ไปรษณีย์ตู้ซองจดหมายฝากรักไม่ใช่ละ อันนี้จะเป็นโรงรถนะท่านผู้ชมแล้วก็จะเดี๋ยวนะผมจะพูดถึงอันนี้ดีกว่านี่มันมีเก้าอี้นั่งชิลอยู่หน้าบ้านเว้ย ผมจะมาพูดถึงเรื่อง อะไรต่างๆภายในบ้านด้วยนะท่านผู้ชมนะแล้วเราก็จะมาหาความลับกันว่ามันมีความลับอะไรบ้าง นี่จะตกแต่งเป็นกระจกแบบ ใสๆนะท่านผู้ชมเพื่อจะมองเห็นทิวทัศน์ด้านในเว้ย แล้วก็เข้าไปในบ้านกันเราเออจะมีโซฟานะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีโต๊ะ กระทืบโต๊ะไปซะโอ้โหไปไงโต๊ะแข็งแรงยี่ห้อนี้นะท่านผู้ชมสนใจติดต่อ Toner nine ซื้อโต๊ะไม่ใช่ละ <laughs> มีโซฟานั่งดูทีวีนะท่านผู้ชมรายการ Brookhaven หรือเปล่า <laughs> นี่ไง Brookhaven ทีวี แล้วก็สามารถจุดเตาผิงได้เออก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานนะที่ทุกคนน่าจะรู้แล้ว ส่วนด้านนี้จะเป็น ที่นั่งกินข้าวนะท่านผู้ชมนะเหมาะกับครอบครัวใหญ่หรือเปล่าบ้านหลังนี้ เออ นั่งในหกที่นั่งกันเลยทีเดียวแล้วก็แบบครัว ครัวกับที่นั่งเล่นนี่ติดกันเลยนะท่านผู้ชมนะตู้เย็นก็จะมีของกินอะไรให้เรา โอ้โหไม่มีมีของกินเพียบเลย
Wow.
เปิดออกมาเป็นหืมหิวเหลือเกินปิดไว้นะเปลืองไฟ เออ มีที่ลับอะไรหรือเปล่าแถวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจานนะท่านผู้ชม เป็นอะไรก็ว่ากันไปเฮ้ยมีห้องใต้บันไดเฮ้ย ที่ลับที่ลับที่แรกอันนี้อันนี้นับหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันเข้าไปในห้องใต้บันไดแบบนี้ได้เลยเหรอ โคตรเท่เลย ตอนนี้ก็จะเป็นประติมากรรมรูปนะท่านผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่ารูปอะไรวะ อันนี้ก็จะเป็นรูปอีกแล้วด้านนี้ ส่วนด้านนี้จะเป็นโรงจอดรถนะท่านผู้ชม แล้วตรงนี้คืออะไรวะตรงนี้ทำไมมันโล่งๆอ่ะโรงจอดรถทำไมตรงนี้มันโล่งวะ เอาอันนี้ปิดไฟเวียนครับอันนี้น่าจะเปิดโรงจอดรถเออ เฮ้ยตรงนี้เขาทำไว้โล่งๆวะ ผู้พัฒนาเขาลืมใส่อะไรหรือเปล่าปกติบ้านแบบนี้ผมจะเห็นเขาใส่เครื่องซักผ้าเว้ยใช่ปะ เออน่าจะมีเครื่องซักผ้าหรืออะไรเว้ยอันนี้ช่างมันเถอะไม่รู้ ผมเปิดโรงรถออกทำไมวะเมื่อกี้อันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะท่านผู้ชมนะ สามารถมาใช้บริการกันได้ เปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ ปิดดีกว่าเราจะจะเป็นส้วมด้านนี้ เอ้าเวลาเข้าห้องน้ำก็เห็นด้านนอกดิ วิธีแก้ปัญหาไม่เห็นด้านนอกปิดผ้าม่านเลยนี่ <laughs> แล้วก็เข้าห้องน้ำ เอ๊ะทำไมห้องน้ำก็ทำมามันมีหน้าต่างวะมัน ไม่ได้เนี่ย เนี่ยใครมองเข้าไปข้างในมันก็เห็นใช่ปะทะลุกระจก ส่วนด้านนอกจะจะเป็นแบบ แคมปิ้งปิกนิกเลยท่านผู้ชมนี่ก็จะมีกำแพงถ้าเรา spawn บ้านจุดที่ยี่สิบสามเหมือนผมนี่เราก็จะได้ชมวิวทิวทัศน์ของเมืองบรูคเฮเว่น แล้วก็จะมีเตา เตาย่าง เราจะเพิ่มอุณหภูมิมันสูงนะเดี๋ยวตัวเราไหม้เว้ยนี่ย่างนั่นย่างนี่กินนะท่านผู้ชมนี่สามารถ กินทำได้ตามใจชอบนี่ย่างไปเลยน่าอร่อยนะดูทิ้งไว้นี่แหละอย่าบอกนะกลับมาไฟไหม้ <laughs> เฮ้ยโต๊ะพวกนี้มันโต๊ะจีนเลยว่ะท่านผู้ชมมีผ้าคลุมด้วยเว้ยใช่ป่ะ ด้านนอกก็มีต้นไม้หนึ่งต้นตรงนี้ ถือว่าเป็นบ้านแบบชิวๆนะท่านผู้ชม ปิดประตูบ้านซะก่อนเข้าบ้าน แล้วก็มีอะไรอีกวะเดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสองกัน ชั้นสองนี่เข้ามาถึงแล้วก็จะเจอรูปประติมากรรมอะไรไม่รู้ โอ้แล้วก็จะมีห้องอีกหลายห้องเลยนะท่านผู้ชมมีห้องนอนเว้ย ห้องนี้นอนได้สองคนนะแล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวในในตัวหรือเปล่านี่ไงห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็จะมีฮันแน่ตู้เซฟไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้อยู่นี่เฉยเว้ยส่วนมากเขาจะเอาไว้กับตู้เสื้อผ้าเว้ยแต่รอบนี้ไม่มีเว้ย เออว่าแปลกดีว่ะเฮ้ยตรงนี้เรา เราขึ้นไม่ได้เว้ยขึ้นยืนไม่ได้เวรกรรม ตู้เซฟอยู่ไหนเอ่ย นี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำอ่างล้างหน้าถือว่าเขาทำได้ดีนะเนี่ย อันนี้ก็ส้วมเออว่ามีทั้งมีส้วมอีก มีส้วมเข้ามาอีกห้องหนึ่งเว้ยเพราะว่าห้องน้ำมันสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ไงเผื่ออีกคนหนึ่ง อยากเข้าส้วมอีกคนหนึ่งอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าไงเออถือว่าทำดีทำดีในห้องนี้ ห้องนอนห้องนี้จะมีห้องนอนห้องน้ำส่วนตัวแต่ห้องนอนห้องนี้น่าจะเป็น ห้องนอนที่รับแขกหรืออะไรก็ว่ากันไปหรือเปล่าเพราะว่ามันมีแต่ที่นั่งเล่นนะไม่มีห้องน้ำ สามารถนอนได้สองคนนะห้องนี้ เออเป็นบ้านแบบเรียบหรูนะเรียบเรียบแต่หรู อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นสองนะน่าจะห้องน้ำรวมเว้ยใช่ปะ มีแต่พูดแบบสาระกันทั้งนั้นเลย <laughs> ยังไม่ได้หาที่รับอะไรเลย อันนี้จะเป็นห้องนอนอันนี้เป็นห้องนอนแบบ น่าจะห้องนอนลูกๆหรือเปล่าเพราะว่ามีสมุดหนังสืออะไรหรือเปล่า แต่ไม่มีห้องน้ำในตัวนะ โหห้องนู้นเห็นแก่ตัวมีห้องน้ำห้องเดียวอ่ะห้องอื่นไม่มีห้องส่วนตัวเลยต้องออกมาเข้าห้องน้ำอันนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแต่เหมือนตรงนี้มันเป็น แบบเนี้ยเดี๋ยวผมต้องเอาถุงนอนมาหาที่รับว่ะท่านผู้ชมวะ เราต้องใช้ทุกอย่างให้เกิดประโยชน์ นี่ถุงนอน ถุงนอนแต่ไม่ได้นอน อ้าว เสียบเข้ามามันทะลุห้องนอนอีกห้องหนึ่งเลยนี่หว่าเวรกรรม โอ้ไม่ฉันนอนกลางวันเหรอเนี่ย ที่ลับมันจะอยู่ไหนวะแต่ผมสงสัยไอ้ห้องที่อยู่ด้านล่างสุดเว้ย มันจะไปเชื่อมที่ไหนวะ นี่ท่านผู้ชมตรงนี้หรือมันหรือหรือไปเชื่อมห้องน้ำเปล่าวะ เอ้ามันเชื่อมห้องน้ำจริงๆด้วยเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มันมีที่ลับที่ไหนอีกวะ แล้วผมจะมาวางที่นอนทำเพื่อ เอาออก อืมมีที่ลับที่ไหน อยู่ใต้บ้านมีปะวะ หรือแบบใต้หลังคาหรือเปล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมสงสัยตรงนี้นี่ท่านผู้ชมสังเกตหลังคา ตรงนี้ไป เนี่ยเนี่ยหลังคาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะ ไปเสียบถุงนอนตรงนี้ดูเว้ย นี่มันจะไปทะลุหลังคาไปเผื่อตู้เซฟอยู่นี่ใช่ปะ นอนลงไป มีปะ อ้าวบัก <laughs> เอ้าผมหล่นลงมานี่เลย แสดงว่าไม่ใช่ แต่ผมสงสัย ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงปั๊บเสียบเข้าไป อ้าว เสียบถุงนอนไปตรงนี้ดิเออนอน เฮ้ยแต่ผมขึ้นมา บนฟ้าได้ปะแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ เฮ้ยแต่ปุ่มอะไรเนี่ยมันคืออะไรอันดำๆเนี่ย จะเป็นห้องลับใต้หลังคาป่ะท่านผู้ชม เนี่ยติ่งๆนี่คืออะไรวะ ตู้เซฟอยู่ไหน ผมจะออกจากที่นี่ยังไงอะ เอาถุงนอนเสียบ ตรงหลังคาได้ปะ เออแล้วก็นอน เฮ้ยผมทะลุหลังคาบ้านเวนครับ <laughs> สรุปที่ลับมันอยู่ไหนวะไม่ห้องน้ำ ห้องน้ำมันโล่งๆ ห้องน้ำโล่งๆนะ ห้องลับอยู่ในห้องน้ำเปล่าวะ หรืออยู่ไหนวะตรงนี้ก็ไม่ใช่นะอันนี้มันเป็นห้องน้ำ ล่าสุดมามาดูรอบบ้านแล้วท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่ามัน มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ โรงรถเหรอตรงนี้หรือเปล่านี่ตรงนี้มันคืออะไรเผื่อมันมีทางลงไปไง ว่าตรงนี้มันดูแปลกๆที่ผู้พัฒนาก็ทำมา อ้าวไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรเลยพวกแก มีแต่ความว่างเปล่า เอ้า บักบักอีกแล้วไม่บักไม่บักโอเคโอเค มันจะอยู่ไหนห้องลับ แต่ห้องใต้บันไดมันไปไหนต่อได้วะมันน่าจะเชื่อมกับนอกบ้านเลยนะอันนี้ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกันเลย หรืออยู่ไหนวะตู้เซฟตู้เซฟ ห้องน้ำ เออห้องน้ำมันไม่มีอะไรเลยตรงนี้นะผู้ชม ตรงนี้มันเป็นปูนเฉยๆไป นอนลงไปดิ อ้าวผมเจอตู้เซฟแล้ว มันอยู่ตรงห้องน้ำนี่ตู้เซฟของจริงของแท้แน่นอน ของแท้แน่นอน ถ้าเราออกออกไงวะ หรือมันมีวิธีเข้าแบบอื่นไหมใครใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ มันมีวิธีเข้าแบบอื่นไหมวะ ไม่มีนะ กดกระถางดอกไม้หรือเปล่าไม่น่าใช่ เอาท่านผู้ชมหลังตู้เซฟมามันก็มีห้องลับอีกเหรอ อยู่ตรงข้างห้องน้ำเฮ้ยเอาดิ นี่โคตรเท่เลย แบบดีห้องลับ ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีเออว่ะสรุปก็เจอตู้เซฟจนได้นะท่านผู้ชม บ้านสามห้องนอนของเราบ้านครอบครัวใหญ่ของเราก็จะประมาณนี้นะ ห้องน้ำบ้านหลังนี้มีกี่ห้องวะ น่าจะสามห้องน้ำเลยนะถือว่าห้องน้ำโคตรเยอะเลย แต่บ้านที่ใหญ่กว่านี้น่าจะห้องน้ำใหญ่กว่านี้อะไรก็ว่ากันไป เออว่าปิดโรงรถก่อนโรงรถน่าจะจอดรถได้สองคันหรือเปล่าปกตินี่ Brookhaven จอดรถได้กี่คันวะท่านผู้ชมวะผมลองเอารถไปจอดดู นี่รถกอล์ฟไปจอดน่าจะจอดได้สองสามคันเลยนะโรงรถแต่คนส่วนมากไม่ค่อยจอดรถในโรงรถหรอก คนในแบบนี้ส่วนมากเขาจะ จอดรถทิ้งไว้หน้าบ้าน <laughs> เออเดี๋ยวผมจะลองเอาทดสอบกันทดสอบจอดได้สองคันนี่เป็นไงครอบครัวใหญ่เราจอดได้หลายคัน แล้วก็ปิดโรงรถไปซะ เอ้ยถือว่าบ้านเขาทำได้มาดีนะเป็นบ้านเรียบๆนะใช่ป่ะ เออว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมอยากลองเขียนป้ายหน้าบ้านดู มันจะป้ายมันจะอยู่ไหนวะ บ้านผมเองงับ ตัวหนังสือสีเขียวอ๋อถ้าเราเขียนป้ายบ้านป้ายมันจะอยู่นี่ มันไม่มีป้ายแบบเป็นป้ายเลยเป็นแบบตัวหนังสือ เราสามารถตั้งได้ยาวแค่ไหนวะ งับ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 บอใบไม้อีกหลายตัวป้ายแบบยาวๆ <laughs> นี่ไง ตั้งตัวหนังสือแบบยาวๆได้เลย เออวะ มันท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับบ้านหลังนี้ก็ได้รู้แล้วว่าตู้เซฟเป็นอยู่ไหนนะท่านผู้ชมใครอยากหาก็จะอย่าลืมที่จะลองมาดูกันตู้เซฟนะแล้วก็บ้านถือว่าสวยดีดูเรียบๆนะโอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจัดไป